Yeah, shit, I think I changed. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been
เช้าของความสดใสนะครับผมนะก็สวัสดีกายฮัลโหลทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมนะก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด1แชร์กด2แชร์นะครับผมนะก็ เช้าวันใหม่นะครับผมนะ ผมมาอยู่ในเกม Minecraft นะครับผมนะ ชีวิตผมไม่สร้างบ้านอย่างสวยงามมากเลยนะครับทุกคนเฮ้ยแม่น้ำอะไรอ่ะนี่ทำไมแม่น้ำมันมีไฟวะทุกคน โอ้ย อยากลงไปเล่นน้ำว่ะ ไม่ได้อาบน้ำมา2 วันขอลงไปเล่นน้ำหน่อยละกัน โคตรเย็นเลยใต้มหาสมุทรในแอฟริกาโอ้โหสุดยอดเลย โอ้ชิต โอ้ ปะการังนี่ว่ะ โอ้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 กับตายเนี่ยกับตายชนะวันโอ้ โอ้ เฮ้ยตามอีกรอบนึงนะครับผมนะ ก็ น้ำอีกรอบนึงนะครับผมนะ น้ำเนี่ยแบบ ยอดเย็นหนาว หนาวแบบไปถึงไข่นะครับผมนะ <laughs> ก็หนาวนะไปต่อนะครับผมทุกคนด้วยไปต่อนะครับผมนะก็นำไปต่อนะครับผมก็ จะพูดอะไรวะ <laughs> น้ำต่อไปนะครับผมนะก็ โผล่ขึ้นมาจากน้ำเหนือน้ำหน่อยเนี่ยกัน พอละไปหาอะไรทำดีกว่า อันนี้พี่ว่าพี่จะมีแผนทำมาตรงนั้นนะคะผมนะพี่มีแผนว่าพี่จะทำที่ดักพวกซอมบี้นะครับผมนะแล้วพี่ก็จะฟาร์มนะครับผมนะเก็บเลเวลนะครับผมจะดูกัน มาอย่างเยอะเฮียก็ชิล นะครับขออนุญาตทำอาวุธแป๊บนึงนะครับผมนะไม่มีอาวุธติดตัวมันอยู่ไม่ได้นะครับผมมันจะตายนะ ไม่ได้เดินสำรวจมาแล้วนะครับผมที่ตรงนี้มีหมู่บ้าน NPC 2ที่นะครับผมนะเดี๋ยวพี่พาไปดูแล้วกันว่าที่ หมู่บ้าน NPC อยู่ตรงไหนนะครับผมนะก็ มาเลยดีกว่า let's go แล้วขอฟาร์มก่อนนะเอ้ยขอครับไม้ก่อนนะครับผมนะไม่มีไม้ไม่มีอะไรเลย ว่าจะครับรั้วว่าจะไปทำแบบ ที่ดัก ที่เลี้ยงวัวด้วยนะครับผมนะแล้วก็แบบ ที่ทำฟาร์มด้วยนะครับผมนะก็ ที่เกียจอะเดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน EP ต่อไป นะครับผม EP นี้ก็อาจจะแบบ เดินเล่นๆทางฟาร์มซอมบี้ไปก่อนนะครับผมนะ EP แรกนะครับผม ชิวๆไปไม่มีอะไรมากแล้วไม่มีอะไรหวือหวาว่ะทุกคน มา ขออนุญาต ทำของนิดนึงเรื่องมากนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้ง ถึงเวลาแล้วแหละเราถึงเวลาที่เราจะได้เจอสารละครับไม้ไว้รอสร้างบ้านเลยละกันไหนๆก็ครับนะ ไปก่อนด้วยกันนะครับทุกคน ชิวๆอ่ะไม่มีอะไรหวาว่ะแค่นั้นแหละ มาครับ เราเป็นประตูบ้านเป็นอะไรนิดนึงนะครับผมนะไม่ลืมว่า เอาทับไปนะครับผมนะแม่จะเอาไปหมดก็ไม่ได้จะเสียดายนะครับผมนะ เฮ้ยเอาหมดดีกว่าเปลี่ยนใจละ ไปก่อนนะครับฝากไว้ตรงนี้หนึ่งทีนะครับผมนะเพื่อความปลอดภัยนะครับผมสำหรับบ้านเรานะครับผมนะ เราอยู่ในถ้ำไปก่อนนะครับผมพีแรกชีวิตแรกเราก็อยู่ในถ้ำเหมือนเดิมนะครับผมนะ พี่เราทำการเข้ามาเล่นตั้งหลายวันแล้วนะครับผมพี่เข้ามาฟาร์มเข้ามาทำอะไรเรานะครับผมนะไอ้บ่อน้ำนี่พี่ไม่ได้เป็นคนขุดนะ มัน โดนเขาเรียกว่าอะไรโดน creeper ระเบิด <laughs> ที่หมักไส้ creeper พี่ เอามาอดไปแม่งเลย creeper เนี่ยแม่งเป็นตัวสัตว์กาจริงๆเลยนะผมนะเดินมาฟาร์มอะไรอยู่ดีมันก็มาตกตูดเรานะผมนะแล้วก็ซิงมองเท่งเลยนะผมนะ โคตรยากเลย ครับน้องๆหนูๆทุกคน เดี๋ยวพี่พาไปดูหมู่บ้าน NPC นะคะผมที่พี่เดินเล่นอยู่แถวนี้แล้วพี่เจอนะผมพี่เจอตั้งสองที่นะเจออะไรมั่วๆไม่เจอเฉยเลยว่ะทุกคนเดี๋ยวพี่พาไปดู เห็นนะเห็นนะ โคตรเจ๋งโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งโคตรตึงโคตรอันตรายว่ะโคตรตึงโคตรตึง โคตรตึงจัดเลยโคตรตึงอันนี้คืออะไรวะ อันนี้เดินผ่านมาตั้งหลายวันละไม่เห็นจะมีอะไรเลย ไปดีกว่ามาหมู่บ้าน NPC เราสุดยอดสุดยอดเราไปหาพ่อป้ากันดีกว่า ไปดีกว่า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  ขออนุญาตรับติ๊กตาแป๊บหนึ่งแล้วกันขึ้นมาจากน้ำก็ตายสิครับน้องตุยไปดิ ตุยไปหนึ่งเลยอย่างนี้ก็ตุยไปหนึ่งเลยครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับลุงลุงทำอะไรครับเนี่ยสวัสดีครับลุง ลุงทำอะไรเหรอครับเนี่ย โอ้ลุงน่าจะเครียดกับฟาร์มนะผมนะหรือลุงเขายืนหลับวะ ทักทายลุงหน่อยละกันลุงครับมาถ่ายเซลฟี่กันหน่อยดีกว่า ชิด ลุงครับลุงลุงหลับหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย ลุงหลับอ่ะลุงปวดอะไรอยู่น่ะ ไม่คุยกับหลานเลยไม่คุยกับลูกกับหลานเลยว่ะ โหอ่ะโหอ่ะ เฮ้ย โหอ่ะ ไม่คุยเลยว่ะไม่คุยกับลูกกับหลานเลยว่ะทักทายหน่อยละกันขออนุญาตเต้นท่า ลุงก็นะ เราจะย่องเบานะครับผมไม่ให้พวก ป้าๆเขาแบบเห็นเรานะผมนะ เฮ้ย ย่องเบาย่องเบาย่องเบา กูเห็นมันน่ะตัวนะกูเห็นมันน่ะ กูเห็นมันเขาแอบอยู่ตรงนั้นน่ะป้าเห็นเหรอเขาป้าเดินเห็นผมได้ไงครับเนี่ยโอ้โห ผมก็จะแอบโอ้ แย่จังป้าเห็นผมเฉยเลย ใช่ป้าคือก่อนตั้งนานแล้วพี่ โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ โอ้พี่แม่งโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับพี่ ระวังเดินดีๆนะครับพี่ระวังตัวนะ เปิดประตูเปิดประตู เปิดประตูเอาแล้วกันนะครับผมเปิดประตูเปิดประตู เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วนะเกือบแล้ว หมด มาสำรวจนะครับผมนะมีอะไรบ้างนะโอ้ยอดดิเฮ้ยจะมึงเป็นใครเนี่ยมึงจะมาในบ้านกูได้ไง มึงออกไปจากบ้านกู ไอ้เด็กเหี้ยมึงออกไปโอ้พี่ครับพี่ทำไมพี่ต้องพูดอะไรกับผมขนาดนี้ด้วยเนี่ย ผมเพิ่งเข้ามาเองนะครับพี่ผมไม่เดินออกมาผมมาหาป้าผม อะไรนะมึงออกไปเลยนี้เลยถ้าไม่อยากตายอ่ะออกไป โอเคโอเคออกไปได้ออกไปได้เลย ไปดีกว่าไปดีกว่า ไปหลังนี้ดีกว่าสำรวจก่อน ไปเรื่อยๆนะครับโอ้ มันมีหลังนึงนี่หว่ามีหลังนึงนี่หว่า อันนี้คืออะไรทุกคนใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับผมนะ ที่เล่นเกมนะคะมาตั้งหลายปีกูยังไม่รู้เลยว่าอันนั้นคืออะไร อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วอันนั้นมันคือที่นี่นี่หว่าที่ใส่ไม้นี่หว่าใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมทุกคน หรือเปล่าหรือกูมั่วก็ไม่รู้ใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับผมนะ อันนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดอันนี้ก็น่าจะเป็นที่เครื่องแบบแล่หมูหรือเปล่านะ ใช่ปะไอ้แมวไหนวะแมวแมวแมวใครร้องแมววะไอ้เจ้าเอ้ยกูก็พูดไปหาแมว โอ้ ไปก่อนนะผมไปก่อนนะ แล้วก็เจอเนื้อไก่ เป็น ข้าวครับเนี่ยกินข้าวเป็นเรากินข้าวแล้วมนุษย์ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ป้าค่ะป้า ป้าครับป้าป้าจะไม่กลัวผมเลยเหรอ ป้าโอ้เจ็บป้าต้องตีผมขนาดนั้นเลยนะ ขออนุญาตเดินเข้าสำรวจหน่อยละกัน โอ้ ขอโทษครับขออนุญาตเอาของมาละกัน มึงเอาของเสร็จแล้วมึงก็ไปนะมึงก็ไป โอ้โอเคครับโอเคครับโอ้โอ้โอ้โดนด่าแล้วโดนด่าแล้วกูโดนด่าแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ป้ากูโดนด่าเฉยเลยโอ้ ขอโทษครับขอโทษครับเดี๋ยวผมเอาของก่อนนะครับป้าเดี๋ยวผมเอาของก่อนป้าผมเขาให้มาเอาของ โอ้โอเคครับโอเคครับพี่โอเคครับป้า โอ้โดนหนังแล้วกูหายเหี้ยเลย มาละมาละโอ้ โอ้ โดนหนังแล้วกูเหี้ยเข้ามาในบ้านเขามัวตัวหมดเลยเฮ้ยเจอขออนุญาตรักกันละกัน เช็ดกระเบลอ่ะมีสองพี่น้องกับเขาได้ของอ่ะเอ๊ะได้ของมาโคตรเยอะเลย ขออนุญาตลงจากภาษาเตอร์แบบความกางเกงโอ้ เกือบตายแค่เกือบตัว บางทีแย่เดี๋ยวเขาคมอ่ะมาละมาละนั่นเสียฟ้าของฟ้าแฟ้ของฟ้าของนั้น มันเป็นเที่ยอะไรของกูวะ ไปครับไปครับ มันจะมืดแล้วทุกคนมันจะมืดแล้วอ่ะเราไงดีมันจะมืดแล้วกลับบ้านนอนดีกว่า ว้าว เราได้ของมาแค่นี้เองป้ามาให้ตังค์มาแค่นี้เอง ไม่ให้ตังค์เลยให้แต่ข้าวโอ้กูจะอิ่มตัวตายจะโตตัวกูจะบวมตาย เอาขึ้นหลังละกัน ไปก่อนนะครับ เราใครไม่เข้าบ้านก่อนอันนั้นคือผมเลยอ้าวโอ้ลงมาเรือทำไมวะ โอ้ ขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิ เร็วเร็ววันนี้ไม่นานซอมบี้มันจะมาแล้วพวก กูก็กลัว แล้วมึงมาหากูมาวะ กูก็กลัวกูก็กลัวดูกันมาต่อวะ โอ้โหหนักมากหนักหนักกูตายแล้วจ้ามีว่าหนูกาเกลือ หนูกาเกลือ กูไปทางก่อนละกันไปก่อนละใครอยู่ก็อยู่ไม่อยู่คนหนึ่งละไปแล้วล่ะ ไปแล้วล่ะ มาละ ไปก่อนละกันว่ายน้ำไปเข้าบ้านก่อนละกัน ไปแล้วครับผมทุกคนเฮ้ยขึ้นบ้านไม่ได้ขึ้นบ้านไม่ได้ทุกคนผมขึ้นบ้านไม่ได้อ่ะ ผมขึ้นบ้านไม่ได้ผมขออนุญาตเข้าบ้านก่อนละกันโอ้โหสั่งเดินเอาเงินไปเต็มไปหมดเลย หนูก็กลัว หนูก็กลัว มันนอนก็นอนไม่ได้อีกโอ้นอนก็นอนไม่ได้อีกไอ้เนี่ยนอนก็นอนไม่ได้ไอ้เนี่ย ขออภัยนะครับอย่าไม่ได้คำน้องๆหนูใครที่ดูคำหยาบนะคะผมก็ขออภัยหน่อยนะคะผมนะ ขอกินข้าวหน่อยละกันกับตากับตัวเมื่อกี้เกือบตายอะครับทุกคน หนูปลากลัว หนูปลากลัว เกือบตายเกือบตายอ่ะโอ้ เกือบทิ้งน้องเทงแล้วทุกคน เอาเนื้อหนา กันโอ้ไม่เอาอะไรนะขออยากเปิดตัวก่อนโอ้ยทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่า ทุกคนถามว่าเอ้ยทำไมพี่มีเหล็กพี่มี diamond ด้วยอ่ะพี่ไปทำมาจากไหนพี่เสกหรือเปล่าพี่ไม่ได้เสกครับน้องพี่ไปหามานะครับผมนะพี่เข้ามาได้ตั้งนานแล้ว ของพี่มีตั้ง46 64อันน่ะก็คิดตัวอะไรกันว่าพี่เสกหรือเปล่าขนาดนั้นน่ะ พี่ไม่ได้เสกนะย้ำก่อนนะว่าพี่ไม่ได้เสกนะคะพี่ไม่ได้เล่นโปรนะน้อง ใครจะมานั่งเล่นโปรตลอดเวลามันไม่โอเคหรอกเข้าใจปะ อันเนี้ยมันเลียวที่สุดละถ้าจะเลียวได้นะเข้าใจปะ พี่ไปฟาร์มมาแบบโอ้โหโคตรเยอะแต่พี่ตายรัวๆแค่นั้นอ่ะ เมื่อวานอ่ะพี่เข้ามาเล่นใช่ไหมพี่ฟาร์มอย่างเดียวเลยฟาร์มมาถึงตี 5ตีโอ้โห6 โมงเช้าทุกวันอ่ะฟาร์มทุกวันจนได้แบบจนได้ diamond 64 อันอ่ะล่าหา diamond อย่างเดียวอ่ะตายรัวๆโอ้โหคิดดูดิถ้าทุกคนไม่กดติดตามถ้าคนไม่กดไลค์ช่วยกันนะพี่บอกเลยว่า พี่แม่งตุยสิแย่หรอกครับคุณโคมละอะไรของกูวะ <laughs> นะครับเช้าแล้วพี่ว่าไปทำอะไรกันดีกว่าครับทุกคน เช้าวันใหม่โอ้ย โต้ได้จับซอมบี้แล้วหนึ่งตัวเป็นไงที่ดักเราเป็นไงทุกคน ที่ดักเราที่ดักเรานะครับทุกคน โอเคที่ดักเรานะครับเราก็ทำที่ดักเราต่อติดต่อพี่ไปก่อนละกัน ตามไปนะครับ มาแล้วหนึ่งขออนุญาตไปหาตัวหนึ่งนะครับผมนะมีหรือเปล่ามีหรือเปล่ามีหรือเปล่า ขออนุญาตเอากระเป๋าไปหน่อยละกัน พี่ว่าพี่มีปัญหาทุกคนพี่ว่าพี่จะเอากระบองเพชรเอาไปใส่น้ำเลยเอาไปใส่ตรงนั้นอะแล้วทำเป็นที่ดักมันเลยแล้วถ้าลงไปปุ๊บมันก็จะตายตุยตุยตุยอ่ะ แล้วมันวางไม่ได้เหรอทุกคนมันวางในน้ำไม่ได้เหรอใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับว่ามันวางในน้ำได้ไหมนะครับผมนะ ทำไมมันมากดวางในน้ำไม่ได้อะกดจอแล้วนะ เฮ้ยทำไมวางในน้ำไม่ได้อะทุกคน เฮ้ยคุณดูทำไมวางในน้ำไม่ได้วะช่วยบอกหน่อยดิคอมเมนต์หน่อยดิ ทำไมวางข้างบนได้วะงงว่ะ งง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 ง บอกหน่อยบอกหน่อยครับทุกคนบอกหน่อยบอกหน่อยนะ คอมเมนต์หน่อยนะครับผมคอมเมนต์ให้พี่หน่อยนะครับผมน้องๆหนูๆทุกคนนะครับผมใครที่เล่นนะครับผมนะครับผมนะ เฮ้ยทำไมวางไม่ได้วะเฮ้ย อ๋อรู้แล้วมันต้องเอาน้ำออกก่อนเว้ย โอ้วางในน้ำไม่ได้มันวางในน้ำไม่ได้นี่หว่ามันไม่เหมือนกับเก่านี่หว่าโอ้กูก็โง่ตั้งนานนะ โง่ตั้งนาน โอ้ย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 เดี๋ยวขึ้นมาดิพี่ ว่ากูตกอยู่กับมัน เกือบตายดีนะกูเร็ว ไหวพริบก็ดีนั่นแหละ ขออนุญาตทำที่ขุดไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็กดนั่งกดย่อ เอามันวางไม่ได้ได้ไงวะ เอา ได้แล้วเฮ้ยกูโง่ตั้งนานอ๋อมันวางบล็อกนี้บล็อกเดียวเหรอ อ๋อวางบล็อกเดียวไอ้ควายกูโง่ตั้งนานเนี่ย มา โง่ตั้งนาน โอ้ วางเปล่าแล้วกัน วางเปล่าแล้วกัน มาครับชิวๆฮะ ว้าว กดผิดไอ้เหี้ย มา ทำอะไรต่อดีวะกูจะพูดว่าไปครับไปครับทำไมวะไอ้เหี้ย โอ้ซอมบี้น้ำเหรอเป็นซอมบี้น้ำอย่างนั้นเหรอ ฮะซอมบี้น้ำอย่างนั้นเหรอขึ้นมาดิ ไม่ขึ้นมาอย่างนั้นเหรอตรงนี้อย่างนี้ก็ไม่ขึ้นมาอย่างนั้นลงในน้ำไปเลยกลับไปหาไม่สมุดไปเลยโอ้โหตกอีกแล้ว แม่น้ำนายแม่น้ำยมอ่ะมันกลับลงไปซะ เอา ไปดีกว่าขออนุญาตไปหาอะไรทำหน่อยละกันนะ ไปครับทุกคน ขออนุญาตไปหาอะไรทำหน่อยละกันนะทำอะไรดีนะ ทำอะไรดีวะ คิดไม่ออกเลย อ๋อเอาเหล็กไปเผาดีกว่าจะทำชุด diamond จะทำชุดเหล็ก diamond อะไรของมันวะ โอเค มาครับทุกคน เราก็ทำการเผาก่อนนะครับผมแล้วเราก็ไปหาอะไรครับระหว่างรอเหล็กนะครับผมนะ กินข้าวกินน้ำกินปลาหน่อยนะครับผมใครที่ดูพี่นะครับเอาป๊อปคอร์นมากินได้นะครับผมเอาขนมอะไรมานั่งกินดูคลิปพี่ชิวๆนะครับผมนะอาจจะพาไม่รู้เรื่องหน่อยแต่ก็ชิลสบายๆนะครับผมนะเป็นสไตล์ของช่องเรานะครับผมนะใครที่กดติดตามนะผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผมนะใครที่ มาสนับสนุนช่องพี่ได้นะครับผมนะ เออ เราหมุนห้องช่องพี่ได้นะ ก็ ใครที่ขอบคุณใครที่ติดตามก็ขอขอบคุณใครที่กด ใครที่กดแล้วขอขอบคุณใครที่ไม่กดก็ขอยินดีนะคะผมนะ ใครที่กดก็ขอเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะผมนะพี่ว่าพี่จะทำเพจนะคะผมนะเพจ pbaaeith นะคะผมเอาง่ายกูทำแล้วแหละเพจอ่ะแต่กูยังไม่ได้เอาลิงก์มาให้เพจเอาลิงก์มา ให้พวกสารลกเข้าเอาให้พวกมึงเข้าอ่ะนะ เดี๋ยวถ้าใครที่อยากเข้านะผมนะมีลิงก์ Discord ด้วยนะคะผมนะทำลิงก์ Discord ทำเป็นกลุ่มนะผมนะกลุ่มเล่นเกมกลุ่มpbaaeith เงากลุ่มทุกอย่างเลยนะคะผมนะใครที่อยากเข้านะคะผมนะ ทิ้งลิงก์เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ ใครที่อยากเข้านะพิมพ์ในใต้คอมเมนต์หน่อยนะคะผมนะพี่จะได้รู้ว่าทุกใครอยากเข้าบ้างอ่ะกูจะได้ทำห้อง พี่จะได้ทำห้องถูกนะคะผมนะจะได้จัดการห้องแล้วแบบรองรับทุกคนจริงๆนะคะผมนะDiscord พี่จะทำแล้วนะคะผมนะใครที่อยากเข้ากลุ่ม Free Fire อยากเข้าทีม Free Fire อยากเข้าแบบ clan ของ Free Fire นะคะผมนะ ใครอยากเข้านะคะผมนะเข้ามาใน Discord แล้วก็พิมพ์ก่อนนะคะผมนะ พิมพ์พบพี่จะดูว่าใครที่มัน real อ่ะพี่จริงๆอ่ะพี่ถึงจะรับเข้า clan นะคะผมนะเข้า clan Free Fire อ่ะซอมบี้มาซอมบี้มานะครับผมนะใครที่อยากเข้านะครับผมนะ ทิ้งลิงก์เอาไว้ใน ไม่มึงไม่ต้องทิ้งลิงก์หรอกมึงแบบพิมพ์อ่ะว่าอยากเข้าแค่นั้นอ่ะผมอยากเข้าครับพี่เดี๋ยวพี่ดึงเองนะครับน้อง แล้วก็เอาเลขอันนี้มานะครับผมนะเอา เลขของชื่อของตัวละครของ Free Fire มานะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะ add ไปนะครับผมนะเอา ID อ่ะ เอามานะครับผมนะเอาพิมพ์เอาไว้นะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะ add ไปนะครับผมนะโอ้พูดไม่ถูกเหมือนกันนะ ใครอยากเข้าจริงๆนะครับผมขอเอาคน real ๆนะไม่เอาเรียนนะครับผมนะเรียนที่แบบ เดี๋ยวมันครบมันแบบมันจะเกิดอะไรอยากๆนะครับผมนะน้องๆทุกคน ไม่อยากพูดอ่ะ เอาง่ายๆพวกมึงก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเรียนมันจะเป็นอะไรมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะผลที่ตามมานั่นแหละ มันทำให้เสียชื่อเสียงนะเข้าใจไหม ขอลองรอซอมบี้แป๊บนึงกูจะเดินอย่างนี้นานไหมเนี่ยแล้วมันไม่ลงไปว่ามันฉลาดแท้วะทุกคนโคตรฉลาดอะซอมบี้อะแล้วทำไมภาคนี้มันฉลาดจังวะ มาลงไปดิลงไปดิลงไปลงไปจะทดสอบลงไปสวยหนูทดลองนะกลายเป็นหนูทดลองให้กูละไอ้ซอมบี้น้อย ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยกูเก่าอะไรของกูวะที่กับดักซอมบี้อะไรวะ มาดิมาดิมาดิโอ้มาแล้วก็ไม่บอกตกใจหมดแม่ โอ้ใจหายใจคว่ำหมด ลงไปลงไปไอ้หนูลงไปไอ้หนูไอ้หนูมึงลงไป มาแล้ว ไม่ลงวะ แล้วมันเริ่มเพื่อนมาหมดเลยเว้ยทุกคนโอ้ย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 ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วตายโอ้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 ย โอ้ยใครอยู่ก็อยู่ไม่อยู่คนละกูตายแล้วเราอ่ะ เดี๋ยวตัวตัวตัว กับตาย ผมไม่มันก็ฉลาดอ่ะ โอ้ นั่นแหละครับผมคือเหตุผลที่พี่ตายรัวๆนะครับผมนะ ซอมบี้ภาคนี้ก็ฉลาดนะทุกคนฉลาดกว่าภาคเก่าๆอีก ภาคนี้ก็ฉลาดอะทำอะไรไม่ได้เลย มาหาเอาเลยนะมา18ก้อนเหรอก็พอก่อนละกันเอาเนื้อหาเนื้ออาหารเริ่มจะตายจะตุยละ เก็บไว้ก่อนนะกันนะ อย่าลืมนะครับผมทุกคน ปุ่ม subscribe อยู่ตรงนั้นนะครับผมนะ กดให้หน่อยนะครับผมนะกดรัวๆนะครับผมนะกดแค่ครั้งเดียวนะไม่ต้องกดรัวๆแบบที่พี่พูดนะ กดครั้งเดียวแล้วกด กระดิ่งไว้นะครับผมนะเพื่อจะได้ติดตามเวลาพี่ลงคลิปทุกวันนะครับผมนะ อย่าเข้ามานี่หนูไม่ให้เข้าหรอกนะแม่อย่าเข้าแล้วนะอย่าเข้าแล้วนะไม่ได้กินหรอกนะอย่ามาอย่ามาโอ้ยโอ้ยโอ้ยค้าง โอ้ยมันเข้ามาขวางกูไปแล้วนะโอ้ โอ้กูโดนดักเกิดน้องๆไปโดนดักเกิดมา เกือบตายเฮ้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 ยค้างค้างค้าง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลยพี่ขาวพี่ขาวพี่ใจเย็นหน่อยดิครับพี่โอ้พี่ใจเย็นหน่อยดิครับพี่ทำไมพี่ไม่ตายวะ โอ้กูตายแทนแล้ว โอ้โอ้ดักเกิดเหรอดักเกิดเหรอให้เกือบตาย มันเล่นหมดไปหมดเลยล้นไปหมดละโลกไปหมดเลย ครับทุกคน ก็จะไปไหนกันเนี่ย เราก็นอนไม่ได้ดูคุมความเหนือทุกทางคุมความเหนือกูทุกทางให้เกิดเลย เอาหมวกมาละกันเอาเสื้อเอาหมวกมาละกัน เอานั่นมา หมวกมาอะไรมาโอ้ฝากเลย โอ้ เอาไม่ดาบมาอะไรแหละ โอ้ ทุบเต็มๆเลย ทำอะไรดีนะอะไรนะ คิดว่าจำเลย เอาของมาเอาเนื้อมาสัก11ก้อน เดี๋ยวก็ปั่นเขาไป จะทุบประตูทำไมวะ ออกตัวนี้ ฮัลโหลว้าวว้าว ชิต สวยมีสองตัวเหรอวะเนอะมาตักน้ำหาน้ำกัน นี่เอาน้ำไปกินหน่อย โอ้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 ชิตว้าว ว้าวนะนี่ได้ผลมาได้ผลนะได้ผลมาทุกคน ได้ผลมาทุกคนมันได้ผลจริงๆนะถ้าเราเดินแบบเรื่อยๆเนาะมันอาจจะได้ผลนะ มันได้ผลแน่นอนเลยว่ะ พี่ว่านะขออยากไปล่อมาอีกดีกว่าแค่นี้ไม่น่าจะพอทดสอบ เอาหนูทดลองมาอีกนิดหนึ่งตัว แล้วก็อะไรอีกนะวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมามานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยหนูมานี่เลย มานี่สิมานี่สิมานี่สิตามมาตามมานะ ตามมานะตามมาตามมา ตามมาตามมาลงมาลงมามาเรียกพวกมามาเรียกพวกมาอีกดิสวยแล้วเรียกพวกมาอีกเรียกพวกมาอีกสวยสวยลงไปลงไปนะหนูลงไป ไอ้หนูลงไป ไอ้หนูลงไปลงมาอีกสวยสวยสวยทำดีทำดีหนูของเราไม่เห็นจะโดนอะไรเลยวะ โอ้ยต้องตีเลยไม่เอาอย่างนี้เหรออ๋อทำอย่างนี้ก็ได้นี่มันก็ได้เหมือนกันนะทุกคนแต่เราก็อาจจะตีมันโดนกระบองเพชรหน่อย เอาให้โดนกระบองเพชรมันก็น่าจะช่วยอะ เพราะว่ามีดาบผมมันก็บวก6ใช่ไหมไม่ดาบ เหล็กอะใช่ไหมทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะมันน่าจะบวก6ใช่ไหม ถ้าไปเอา enchant นะพี่บอกเลยโคตรสุดยอด จริงๆ เดี๋ยว EP หน้าเรามาสร้างบ้านกันดีกว่า EP ที่2มาเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านกันดีกว่าสร้างบ้านแบบอะไรให้พร้อมนะ เพราะว่าไม้เราก็มีเยอะแล้วเนาะเราก็ไม่น่าไปตัดไม้ไม่ต้องมาทำอะไรละ EP ที่2เราก็น่าจะแบบ สร้างบ้านนิดหน่อยทำกับดักนิดหน่อยนะครับผมนะเอากับดักให้มันดีขึ้นนะครับผมนะ ไปรับนอนนะครับผมวันที่3ต่อไปนะครับผมนะ โอ้ยวันที่2ละ เมื่อกี้พูดผิดไม่ใช่วันที่3วันที่2ละ ผ่านการอยู่ในไมค์ครับวันที่2นะครับผมนะโอ้
Make my money, I wanna invest. He's so surprised that I never had sex. Yes, and now pass my test. Even if I don't, I would never confess. She, I change. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I